สวัสดีค่ะ น้องหลินค่ะ ไอรินอนุศรีเป็นตัวแทนจากภาคอีสานนะคะ เป็นสาวอีสานค่ะ ชอบร้องเพลง
ลมพัดตึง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 ข้ามภูกระดึงเขตเมืองเลย ช่วยวานหน่อยลมเจ้าเอ๋ยบอกผู้สาวเมืองเลยคิดถึงผู้บ่าวไปบอกเขาอย่าเปลี่ยนใจรีบกลับมาใหม่โปรดเห็นใจสาว จำเนื้อไม่ได้ค่ะตื่นเต้น
ในเมื่อความสามารถเนี่ยนะคะ2วันเนี่ยครูเห็นเลยพูดมากเกินไป
เป็นคนที่ไม่มีไส้
นะคะจนนะคะครูไม่คิดว่าเธอควรจะพูดอยู่แต่ในเมืองนี้เธอควรจะไปพูดที่กรุงเทพด้วยนะคะขอแสดงความยินดีด้วยค่ะ
ยินดีด้วยครับอาจารย์
ตลกเฮฮาเป็นคนน่ารัก รักเด็กแล้วก็รักทุกคนอย่าลืมเป็นกำลังแรงใจ และแรงเชียร์ให้น้องหลินตัวแทนภาคอีสานด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ